BREYTON SURE รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อย ซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็พบกับยีนเช่นเคยค่ะนำเสนอรถทางค่ายญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ กับ Honda Civic FC 1.8e นะคะโฉมนี้เป็นโฉมปี 20.21 ค่ะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 110,000 กิโลนะคะ วันนี้เราเสนอขายราคาแบบถูกมากๆค่ะ ประหยัดสุดคุ้มเลยค่ะ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ interior ภายในห้องโดยสารค่ะ มาพร้อมกับโทนสีแดงนะคะ เป็นแดงแบบเลือดหมูนะคะ เบาะเนี่ยปรับ manual นะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวควบคุม entertainment ต่างๆนะคะ รับสายโทรออกค่ะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ค่ะ ในส่วนของจอมาตรวัดเนี่ยเขาก็มีมาให้นะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 113,411 กิโลเท่านั้นค่ะ รถคันนี้ก็เรียกได้ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่ความทนทานนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันค่ะ ขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้ดีเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอกลางก็มีมาให้นะคะ เชื่อมต่อกับบลูทูธได้เลยค่ะ ปุ่มเรดิโอต่างๆเนี่ยมีมาให้แอร์เนี่ยของเขาก็เป็นระบบแบบ auto นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะคะ พร้อมกับโหมดการขี่ Econ Mode นะคะ ก็คือเป็นโหมดประหยัดนั่นเอง ในส่วนของด้านหลังบ้างเลยค่ะ เป็นรถที่ยอดนิยมและฮิตในรถของมือสองนะคะ จะเป็น choice ที่แบบเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับรถยนต์มือสองคนก็จะนิยมใช้รุ่นนี้กันมาก ๆเลยค่ะ ด้านหลังมีความกว้างนั่งสบายนะคะ คันนี้สภาพโดยรวมถือว่าสภาพสวยรถใหม่ค่ะ เพราะว่าเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะคะ ท่านใดสนใจวันนี้ราคาพิเศษเลยค่ะ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ รับชมกันต่อที่ด้านหลังค่ะ คันนี้นะคะก็มีความแบบดีไซน์แนวสปอร์ตมาด้วยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่แบบเป็นเหลี่ยมมนอย่างนี้นะคะ สวยยอดฮิตเลยค่ะ ตลาดนี่ถล่มทลายเลยเนาะนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาได้ไฟท้ายเป็นแบบดีไซน์รูปตัว C นะคะ กล้องหลังเซ็นเซอร์กะระยะคือมีให้ครบเลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็ได้เรียกว่าให้มาเยอะเลยนะคะ ให้มาเยอะพอสมควรเลยละค่ะ สามารถจุของได้แบบดีเยี่ยมเลยนะคะโครงสร้างเดิมๆเลยค่ะสำหรับคันนี้รับประกันเลยนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แน่นอน ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ มีสต็อกเพียงแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่เครื่องยนต์กันบ้างนะคะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน4สูบค่ะ เครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 141 แรงม้า 174 นิวตันเมตรเลย ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ 499,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ยังแถมตัว warranty สูงสุด 2 ปี 20,000 โลให้อีกด้วยค่ะ สนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 082-856-000 นะคะ หรือว่า add ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สแกน QR code ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
BREYTON SURE รถไฟพรีเมียมแน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ อืม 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 BREYTON SURE ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ